นะครับ ดูแต่เรื่อง ใช่ไหม ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ที่พวกท่านไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ นะครับไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะเป็นเรื่องน่าละอายใจนะครับ แต่ว่า มันมีอีกหลายเรื่อง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็บอกมันมี digital footprint คุณไปหาดูดิผมโวยวายป่ะ ผมก็บอกไปดูดูดูดิ คุณไปดูแล้วกันว่าว่า digital footprint อยู่ตรงไหน ผมเคยพูดหรือเปล่า
เอ๊ะตอนท่านนายกไปดูไหมคะว่าสมัยสมัยท่านยิ่งลักษณ์ทำได้พอมาสมัยนี้
ใช่ไหมครับ สมัยก่อนมันไม่มีกฎหมายมันเปลี่ยนแปลง
มันทำไม่ได้
คือตอนนี้มันติดแค่ข้อกฎหมาย
ใช่ครับ
แต่แต่ไตรภาคีก็มีมาแต่เดิมแล้วนี่คะ
แต่แก้มันมีโอกาสที่แก้ข้อ
อะไรนะครับ
ไตรภาคีก็มีมาตั้งแต่เดิมแล้วนี่คะ
ไม่แน่ใจว่าสมัยเก้าปีที่แล้วมีหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทีนี้พอ
ไตรภาคีแต่อำนาจของไตรภาคีมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
พอข้อกฎหมายมันทำให้เราไปแตะไม่ได้แล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้บรรลุนโยบายของรัฐบาลให้ได้
ก็ต้องพยายามต่อไปก็ต้องมันก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับ ใช้ใบรายอำเภอใบรายอาชีพ
ค่ะ
พูดคุยแก้ไขกฎหมายหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ที่จะแก้ไขกฎหมาย ถ้าถ้า
วันนี้วันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องงานขนาดนี้
ก็เมื่อกี้ท่านนายกพูดเรื่องนี้มาเลย
นะครับ
ฉุกคิดขึ้นมา
ก็คิดได้ครับมันก็เป็นวิธีที่มันสามารถทำได้คงต้องเป็นอย่างนั้นมั้ง
อืม
ใช่ไหม ผมถามก่อนเอางี้ดีกว่าอย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้นเลยดีกว่าเอาแค่เอาแค่ เอาแค่ใจเขาใจเราอะ วันนี้คุณจบมาคุณเงินเดือนสามหมื่น เก้าปีแล้วคุณเดือนสามหมื่นวันนี้คุณเงินเดือนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทคุณ happy ไหม
ไม่ happy ซึ่งซึ่ง
ไม่ happy
ซึ่งท่านนายก
เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า คุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องกฎหมายเลยดีกว่าเอาแค่นี้คุณ
อ่า
happy ไหม
แรงแรงงานไม่ happy แล้วก็ท่านนายกก็ไม่ happy ท่านนายกก็พูดคำนี้มาหลายครั้งแล้วคิดว่าการพูดแบบนี้หลายๆครั้งจะ ถึงใจของผู้บริหารหรือคนที่ให้เงินเดือนได้ไหม
ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณนะ ว่าผมช่วยกันเขียนหรือเปล่าผมได้ถามว่าคุณเห็นด้วยหรือเปล่า คุณเห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขนาดนี้หรือเปล่า
เห็นด้วยค่ะ
คุณเห็นด้วยกับเขาเนี่ยขึ้นขนาดนี้เหรอ
เห็นด้วยเขาขึ้นน้อย
แล้วหน้าที่คุณคืออะไร
ท่านนายกอยากให้สื่ออยากให้สื่อออกมาช่วยกันเรียกร้องใช่ไหมคะ
หน้าที่คุณคืออะไร เปล่าผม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 ไม่ทราบแล้วแต่คุณจะคิด
ค่ะ
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกคุณ
อืม
ใช่ไหมแทนที่คุณนั่งถามผมผม จุดยืนผมชัดเจนอยู่แล้วคุณถามผมผมอันนี้อันอัน unhappy เรื่องอะไรมากสุดผมผม unhappy เรื่องนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมอธิบายให้คุณฟังแล้วไม่มีใครไม่พยักหน้าเลยว่า
ไม่เห็นด้วย
ว่าไม่เห็นด้วยอ่า ผมมีหน้าที่ผมทำไมผมหน้าที่ผมไม่มีความสุขแน่นอนเพราะมันก็มีกลไกในการที่กำหนดค่าแรงอยู่เหมือนกัน ผมเข้าใจหมดทุกอย่างจริงแล้วบางทีมันไม่ใช่เอากฎหมายมาเราควรจะพูดจากันด้วยด้วยจิตใจที่อุปภาปราศัย แล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันในแง่ของเพื่อนมนุษย์มากกว่า นะครับแน่นอนผมผมผมไม่ผมไม่มีความสุขแน่นอน
อืม
ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านมีก็มีความสุขแต่ท่านเองท่านก็อึดอัด นะครับเพราะมันก็มีกลไกในการที่กำหนดค่าแรงอยู่เหมือนกัน นะครับของพวกนี้มันก็ต้อง เหมือนอย่างที่ผมบอกอะนะครับมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องของความเหมาะสมเป็นเรื่องของความที่ หลายประเทศนะครับเมื่อคืนนี้ผมก็เจอกับท่านท่านนายกมาเลท่านก็บอกถ้าเกิดเราไม่สามารถยกค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาได้เนี่ยความเจริญเติบโตของประเทศมันก็จะต่ำมาก
อืม
นะครับเมื่อคืนก็มีการคุยกันอย่างเป็นการส่วนตัวเยอะ นะครับเรื่องเหล่านี้ก็เรื่องเหล่านี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกอะค่าแรงขั้นต่ำเมื่อเก้าปีที่แล้วสามร้อยบาท
ค่ะ
วันนี้มันสามร้อยสามสิบเจ็ดบาท ขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในช่วงเจ็ดแปดเก้าปีที่ผ่านมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในเก้าปีที่ผ่านมานะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเกิด ลูกๆของพวกเจ้าของกิจการทั้งหลายกลับจากเมืองนอกเงินเดือน สามหมื่น เมื่อเก้าปีที่แล้ววันนี้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ขึ้นมา สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่าน happy ไหม
อืม
มันเป็นเรื่องใจเขาใจใจเขาใจเรานะครับเรื่องของไตรภาคีเป็นเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องของข้อบังคับเป็นเรื่องหนึ่ง แต่หลายๆหลายๆเรื่องในเราคนไทยเราอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันด้วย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 อะไรด้วยความอยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ อยากให้ทุกคนมีมีกินมีใช้ตามความเหมาะสมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ขึ้นอย่างที่ผมบอกไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาแค่สองบาทเนี่ยมันก็ คือ คุณจะพูดยังไงก็ตามทีว่านายกไม่มีอำนาจใช่ไหมเป็นเรื่องของไตรภาคีเรื่องของอะไรเขาผมเข้าใจหมดทุกอย่าง
อืม ค่ะ
นะครับผมว่าทุกคนเข้าใจเรื่องกฎหมาย นะครับแต่เรื่องของเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะทีแล้วบางทีมันไม่ใช่เอากฎหมายมามา มาจับมันก็ได้เอาเอาความเข้าใจเอาความเห็นใจซึ่งกันและกันมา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 พูดบ้างได้ไหม ในภาวะที่บางทีเราก็ก็เดือดร้อนน่ะนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็เป็นหน้าที่ก็มาอยู่ทั้งมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วมันก็ต้องพยายามที่จะต้องแก้ไขปัญหาไป
เงื่อน อืม ค่ะเงื่อนไข
นะครับปัญหามีก็มันก็ต้องแก้นะครับก็ต้องพูดจาให้มันให้มัน ให้มันชัดเจนอะขอร้องอ้อนวอนวิงวอนนะครับเหตุผลมาพูดมาจับกัน นะครับอย่าเอาอย่าเอาเรื่องเรื่องเรื่องที่มันไม่ไม่เป็นความจริงมาพูดดีกว่าว่าเขาย้ายฐานผลิตเพราะว่า มันไม่ใช่หรอกครับจริงๆแล้ว
ท่านนายกมีความคาด
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นปีหนึ่งก็สามารถปรับขึ้นได้หลาย
ปรับด้วยอย่างครับก็ก็เป็นหลายรอบครับก็ก็ก็ตามความเหมาะสมดูนะครับแต่เราเคยพูดกันรายรายจังหวัดอาจจะพูดกันรายอำเภอก็อำเภอบางอำเภอก็อาจจะมีความ ต้องการแรงงานแตกต่างกันไป นะครับเราก็เราเราเองก็ต้องฟังฝ่ายนายจ้างด้วยเหมือนกันไม่ใช่เราจะไม่ฟัง นะครับตามตามอาชีพตามความต้องการด้วยความชำนาญงานด้วยมีหลายมิติที่ต้องพูดคุยกัน นะครับผมก็ไม่อยากใช้พื้นที่ของพี่น้องสื่อมวลชนมากดดันทุกๆฝ่ายแต่ผมคิดว่าเราควรจะพูดจากันด้วยด้วยจิตใจที่โอภาปราศัยแล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันในแง่ของเพื่อนมนุษย์มากกว่า อย่างที่ผมบอกอะปัจจุบันค่าแรงขั้นต่ำเมื่อเก้าปีที่แล้วสามร้อยบาท วันนี้มันสามร้อยสามสิบเจ็ดบาท ขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเจ็ด แปด เก้าปีที่ผ่านมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในเก้าปีที่ผ่านมานะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเกิด ลูกๆของพวกเจ้าของกิจการทั้งหลายกลับจากเมืองนอกเงินเดือน สามหมื่น เมื่อเก้าปีที่แล้ววันนี้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ขึ้นมา สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่าน happy ไหม มันเป็นเรื่องใจเขาใจใจเขาใจเรานะครับเรื่องของไตรภาคีเป็นเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องของข้อบังคับเป็นเรื่องหนึ่ง แต่หลายๆหลายๆเรื่องในเราคนไทยเราอยู่ด้วยกันนะ เราอยู่ด้วยกันด้วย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 อะไรด้วยความอยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ อยากให้ทุกคนมีมีกินมีใช้ตามความเหมาะสมใช่ไหมครับ แต่ขึ้นอย่างอย่างที่ผมบอกไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาแค่สองบาทเนี่ยมันก็ คือ คุณจะพูดยังไงก็ตามทีว่านายกไม่มีอำนาจใช่ไหมเป็นเรื่องของไตรภาคีเป็นเรื่องของอะไรเขาผมเข้าใจหมดทุกอย่าง นะครับผมว่าทุกคนเข้าใจเรื่องกฎหมาย นะครับแต่เรื่องของเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะจริงแล้วบางทีมันไม่ต้องเอากฎหมายมามา มาจับกันก็ได้เอาเอาความเข้าใจเอาความเห็นใจซึ่งกันและกันมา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 พูดบ้างได้ไหม ในภาวะที่จริงๆเราก็ก็เดือดร้อนนะนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
เงื่อนไข เงื่อนไขที่บอกว่านายกไม่มีอำนาจไปแทรกแซงไตรภาคีอะไรตรงนี้ท่าน
ผมไม่เชื่อกับการวางแผนและล็อกตัวเองไว้ยาวนานเกินไป ไม่มีใครหรอกครับที่วางแผนได้ยาวนานขนาดนี้ เดี๋ยวว่าแต่ยี่สิบปีเลยครับแม้แต่ห้าห้าปีก็ยังทำยากเลย นะครับ โลกนี้เปลี่ยนไปแล้วและมันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งอาจจะเมื่อหกเดือนที่แล้วสิบเดือนที่แล้วเราไม่เคยได้ยิน Chat จี พี ที นะครับเรื่องของ Artificial Intelligence เรื่องของเทคโนโลยี Quantum Computing หรือแม้กระทั่งพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ๆที่จะมากำหนดทิศทางโลก เวลาเดินทางไปเจรจาค้าขายเมื่อสามปีที่แล้วดึง คนมาลงทุน นะครับดูแต่เรื่อง ใช่ไหม ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ที่พวกท่านไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ นะครับไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะเป็นเรื่องน่าละอายใจนะครับแต่ว่า มันมีอีกหลายเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามปีที่แล้วมันไม่